สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้ง คลิปนี้จะเป็นคลิปก่อนที่ผมจะไปพักร้อน
Catch.
ภารกิจนี้เหมาะกับการเป็นคลิปส่งท้าย เพราะตัวละครตัวที่หกจะปรากฏตัวที่ภารกิจนี้ เขาจะมีความสามารถอะไรบ้างไปรับชมกัน Commando Origins ภารกิจ
I'd admit it was helpful having an extra pair of hands around.
ที่เจ็ด
What would you have done without me, huh?
Operation Magpie
Don't get your ego too bloated. I wouldn't dream of it. Yeah, right.
ในช่วงสงครามมีความต้องการยุทธภัณฑ์อย่างไม่จำกัด จึงจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาล และเพื่อที่จะทำลายกำลังการผลิตของพวกนาซี ฐานบัญชาการจึงตัดสินใจบุกยึดฐานลับของพวกศัตรู หน่วยคอมมานโดจึงถูกส่งตัวออกไป เพื่อตรวจสอบแร่หายากที่มีความสำคัญต่อฝ่ายพันธมิตร แอฟริกาตะวันตกเฉียงใต้พฤศจิกายน หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เหมืองไวมันฟอน เอาละเราต้องทำ
All right,
อะไรบ้าง
what's the deal this time?
พวกมัน ยังไม่รู้ตัว
They don't know it yet, but the poor bastards are in for a surprise.
แต่ไอ้พวกสารเลวน่าสงสารพวกนั้นจะต้องตกใจ ฐานบัญชาการ
H Q wants the mine intact.
ใหญ่ต้องการเหมืองนี่ในสภาพสมบูรณ์
We're here to smooth things over with the Germans.
เราเลยถูกส่งมาให้จัดการกับพวก เยอรมันมีแผนยัง
What's the plan?
ไง ครับ
We need a way into the mine.
พวกเราต้องไปที่เหมืองมี
As far as I know, they got two main entrances with a lot of guns.
ทางเข้าสองทาง พร้อมทหารยามและปืนกล แล้ว ข้อมูลที่พวกเรา
And the intel we're supposed to gather?
ต้องการอยู่ไหนครับ ข้อมูลที่ เราต้องการ
Yeah, yeah, the eggheads want the intel, but the troops are here for the mine.
ก็คือตำแหน่งที่พวกมันติด ตั้งระเบิด และตำแหน่ง ของปืนใหญ่เพื่อ
The German defenses need to go down first.
ทำลายการป้องกันของพวกเยอรมัน เราจะ ให้ความสำคัญ
We'll focus on the two main packs covering the pit.
กับปืนใหญ่ สองอันที่ป้องกันเหมืองอยู่ นี่ แกเป็นหัวหน้า
When did you start calling the shots around here?
ทีมตั้งแต่ เมื่อไหร่กันวะ ทำตัว ให้ชินไว้
Get used to it.
นายจะได้เจอฉันบ่อย
You're gonna be seeing a lot more of me.
ขึ้น จะมีปัญหา กันตั้งแต่เริ่มภารกิจเลยเหรอครับเนี่ย
Very droll. Let's get moving.
เรามาเริ่มที่ทำความรู้จัก Driver กันก่อนดีกว่าครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกสามารถยืนยันสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วครับ นั่นคือบุหรี่สามารถฆ่าคุณได้
Rather smoke it myself.
Driver จะจุดบุหรี่ครับ แล้วปาออกไป
They can't ignore this.
แล้วมันจะมี ควันลอยออกมา
Ich muss dort mal nachsehen.
ไม่ว่าจะเป็นรัศมีการมองเห็นแบบสีเขียวทึบ หรือว่าสีเขียวเป็นเส้น
Catch 'em off guard.
ศัตรูจะรู้สึกอยากดูดบุหรี่ขึ้นมาทันที และจังหวะนั้นแหละครับ บุหรี่จะฆ่าคุณ
They never see it.
พวกมันไม่รู้ตัวสักนิดว่าความตายกำลังมาเยือน เอาจริงๆเลยนะ
Obviously, I'd imagine they'd resist a little more if they see you walking into them.
ฉันคาดหวังให้หน้าโง่ นั่นรู้ตัวสักนิด ตอนที่แกย่องเข้าไป
That's why I don't charge at them like a headless chicken.
เพราะอย่าง นั้นฉันก็เลยไม่พุ่งเข้าไปโจมตี เหมือนไอ้พวกที่สมองมีแต่กล้ามยังไงล่ะ กัดกันแบบนี้ตอนจบกลัวจะได้ กัน
No problem.
และ Driver ใช้การลากศพครับ ความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างของ Driver ครับ เขามีความสามารถในการสะเดาะกร
Be right there.
และเขายังมีความสามารถในการใช้อาวุธ
Move aside.
หนักอย่างปืนกลที่อยู่ในฉากด้วย
I'll show you how to handle a pack correct.
ความสามารถต่อไปก็คือการวาง กับระเบิด
Tear 'em to shreds.
เหมาะสำหรับใช้สังหารหน่วยที่ออกเดินลาดตระเวนเป็นกลุ่มอย่างน้อยสองตัวครับ เพียงแค่เราวางไว้แล้วรอให้หน่วยลาดตระเวนนั้นเดินมาเหยียบกับระเบิดของเรา
Dokie. Okay.
ช่างเป็นการระเบิดที่งดงาม อ้าว Sapper ไม่ได้มานี่หว่า อยากจะลองเปรียบเทียบอะไรให้ดูสักหน่อยครับ
One long step's all it takes.
การที่เราใช้กับดักระเบิดเพื่อจัดการศัตรูเป็นกลุ่ม มันจะเกิดเสียงดังมากๆ เรียกได้ว่าสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ผมอยากจะลองนำเสนออีกวิธีหนึ่ง การใช้ถังน้ำมันจะเกิดเสียงที่เบากว่า แต่มีรัศมีทำลายล้าง เท่ากับกับดัก
Could do with a bit more power.
ระเบิดครับ เมื่อเราเจอด่านที่มีพื้นที่จำกัด ถังน้ำมันจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า และยิ่งเป็นที่โล่งไม่มีที่ให้เราหลบซ่อน ถ้าเจอสถานการณ์แบบนั้นลองใช้ combo นี้ดูครับ ให้ sniper อยู่พื้นที่ปลอดภัย แล้วใช้ command mode เพื่อยิงถังน้ำมัน
Finally, some action.
ให้ Driver ควักบุหรี่เตรียมไว้ครับ แล้วปาบุหรี่ไปใกล้ๆกับถังน้ำมัน กลุ่มทหารเสี้ยนยาจะไม่ลังเลที่จะเข้ามาสู่กับดักของเรา อย่าลืมเอา Driver ไปหลบในพื้นที่ปลอดภัย และเฝ้ารออย่างใจเย็นครับ พอฝูงศัตรูเข้าใกล้ถังน้ำมันก็กด Enter ครับ เสียง Sapper จะก้องขึ้นมาในหัวทันที ช่างเป็นการระเบิดที่งดงาม ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ มาที่ไฟล์สะสมกันครับ อันแรกอยู่ในอาคารที่ตั้งอยู่เกือบกลางแมปเลยครับ ไฟล์ที่เราต้องการวางอยู่บนโต๊ะ ไฟล์อันที่สองอยู่ภายในทางเชื่อมทางเดินจากอาคารเพื่อจะลงไปในหลุมของเหมือง อันที่สามเรามาเริ่มต้นที่สันเขื่อนครับ เลื่อนลงไปเล็กน้อยครับ จะมีอาคารอยู่หนึ่งหลัง ไฟล์จะอยู่ที่มุมห้องครับ และไฟล์อันสุดท้ายจะอยู่ด้านบนสุดของแผนที่บนสันเขื่อนครับ พอเราเข้ามาในพื้นที่กำแพงเหมืองได้ครับ quest ทั้งหมดจะถูกอัปเดตครับ เราไปเริ่มที่ quest แรกกันก่อนครับ ไปหาแบบแปลนของเหมืองกัน หลังจากนี้พื้นที่ในภารกิจมันค่อนข้างใหญ่ครับ เริ่มระบุตำแหน่งยากครับ ดูใน minimap เอาเองแล้วกันนะ ในกระท่อมหลังนี้จะมีแบบแปลนของเหมืองวางอยู่
Can't be really that way.
นี่ฉัน อ่านไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย เวรเอ้ยไอ้ พวกเคิร์ด
The Krauts would rather flood the mine than let us have it.
จะระเบิดเขื่อนให้น้ำท่วมเหมือง ดีกว่าให้เหมืองตกเป็นของฝ่ายเรา
Best put a stop to that then.
ทางที่ดีต้องหยุดแผนการนี้ จัดการกับ Optional Objective กันก่อนครับ
What's next?
เราจะต้องทำให้ปืนกลไม่สามารถใช้งานได้ สี่ อันด้วยกันครับ เราต้องกดปุ่ม Control ค้างไว้ครับ แล้วคลิกไปที่ปืนกล แล้วตัวละครของเราก็จะไปแก้ไขกลไกทำให้ปืนกลไม่สามารถใช้งานได้ ปืน กลอันแรกปอกกล้วยเข้าปากชัดๆ
First M G was a piece of cake.
ต่อมาก็ปืนกลอันที่สองครับ
M G number two was history.
ปืนกล อันที่สองกลายเป็นอดีตไปแล้ว เพราะมีไอ้คนปากมากแบบนี้
Loudmouths like him make me appreciate the quieter guys more.
ฉันเลยชอบนายมากกว่าเดิมอีกนะ sniper อย่างนั้นเหรอครับ
Is that so?
อือฮึ เออฮึเหรอ แล้วกินเบเล่ก็ล้อเหมือนรำคาญครับ
Uh.
มาต่อที่อันที่สามครับ จริงๆแล้วมันมีปืนกลอยู่ตั้งแต่จุดที่เราเริ่มเกมครับ เราสามารถทำลายจุดนั้นอีกสองกระบอกก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาทำตรงนี้ อันที่สามแล้วเหรอ
Nice.
เนี่ยสุดยอดไปเลย
Third time's a charm.
ฉันสามารถ
I could probably make a new gun from all these parts.
ทำปืนกระบอก ใหม่ได้จากเศษวัสดุพวกนี้ ต่อไปก็อันที่สี่อันสุดท้ายครับ ปืนกลถูกจัดการหมดแล้ว
M G's are donezo.
ภารกิจต่อไปเราต้องทำลายปืนใหญ่สองอันครับ อันนี้จะอยู่ตรงขอบขอบของเหมืองครับ ใกล้ๆกับสันเขื่อนเลย
Okay, the path is cleared for the boys.
อีกอันนึงจะอยู่ทางด้านขวาครับ
Okay, the path is cleared for the boys.
สิ่งสำคัญที่สุดอย่างสุดท้ายที่เราต้องทำครับ ปลดชนวนระเบิดที่พวกนาซีต้องการจะระเบิดเขื่อนให้น้ำไปท่วมที่เหมือง
Old Tin Hat would have had a field day with this.
แซปเปอร์มันน่า จะชอบหน้าที่นี้ แต่ไม่ว่ายัง
Well, we managed without him just fine.
ไงพวกเราก็ จัดการได้โดยที่ไม่มีมัน ระเบิดอันที่สองอยู่บนสันเขื่อน ลองซูมเข้าไปดูครับ จะเห็นว่าพวกนาซีติดตั้งระเบิดไว้เรียบร้อยแล้ว ปลดชนวนพวกมันซะ ถ้ามีฉัน
Gotta admit,
อีกสักคนภารกิจจะจบเร็วกว่านี้
it was helpful having an extra pair of hands around.
อะไรที่ทำให้แก
What would you have done without me, huh?
คิดว่าแกจะทำภารกิจนี้ได้โดย ไม่มีฉันกันฮะ
I'll get their ego tinged about it.
อย่ามั่นใจตัวเองเกินไป
I wouldn't dream of it.
ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย ฮึ
Yeah, right.
อย่างนั้นหรอกเหรอ เอาละครับ จบไปเรียบร้อยภารกิจที่เจ็ด ในภารกิจนี้เราได้เจอตัวละครดั้งเดิมครบทั้งหกตัว ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไงผมก็ต้องขอตัวไปพักร้อนก่อน แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้สำหรับคลิปนี้อยากจะพูดคุยหรือให้กำลังใจเชิญที่คอมเมนต์ครับ เล่นเกมให้สนุกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ